สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกแล้ว นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลประกาศอย่างชัดเจนว่ากำลังมอบหมายอำนาจเต็มที่ให้กองทัพไทยเป็นผู้ดูแลพรมแดนแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการไม่พูดคุยกับผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตแต่รัฐบาลยืนกรานว่าจะไม่เปิดด่านใดๆจนกว่าภัยคุกคามจากกัมพูชาจะหมดสิ้นไป แต่ที่น่าสนใจคือทำไมรัฐบาลถึงเลือกเส้นทางนี้แทนที่จะใช้การประชุมสภากลาโหมหรือคณะรัฐมนตรีตัดสินใจเอง เมื่อถูกถามโดยสื่อเกี่ยวกับประเด็นนี้ท่านนายกอธิบายว่าไม่ต้องการให้มีความเห็นแย้งเกิดขึ้นและขอให้รอรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลังซึ่งถือเป็นจุดที่หลายคนอาจตั้งคำถามว่าการปิดหูปิดตาต่อการเจรจาจริงๆแล้วจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ ในส่วนของนโยบายเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างรัฐ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่เคยเป็นจุดขัดแย้งครั้งใหญ่ในอดีตรัฐบาลระบุว่าจะเสนอให้มีการลงประชามติเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจแม้ว่าจะมีกฎหมายอยู่แล้วที่ให้อำนาจคณะรัฐมนตรีสามารถดำเนินการได้โดยตรงแต่การเลือกใช้เส้นทางนี้ก็ถือเป็นการสร้างความมั่นใจในความชอบธรรมของกระบวนการซึ่งก็อาจเป็นจุดที่ผู้คนมองต่างกันว่าการให้ประชาชนตัดสินเรื่องเชิงกลยุทธ์เป็นแนวคิดที่ดีหรือไม่ เมื่อถูกถามถึงการยั่วยุจากฝ่ายกัมพูชาในหลายพื้นที่ท่านนายกยอมรับว่ามีการยั่วยุตลอดเวลาแต่กองทัพไทยมีความอดทนและพร้อมรับมือเต็มที่โดยไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสล่วงล้ำเข้ามาซึ่งถือเป็นการยืนยันท่าทีเด็ดขาดว่าการป้องกันดินแดนและสิทธินั้นเป็นหน้าที่ของกองทัพอย่างเต็มที่ทั้งนี้ท่านนายกยังยืนยันว่าจะไม่เปิดด่านใดๆจนกว่าภัยคุกคามจากกัมพูชาจะหมดสิ้นไป สำหรับการดำเนินการทางการทูตรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้จัดการซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางทั้งในเรื่องการรักษาความสัมพันธ์หรือการจัดการข้อขัดแย้งทั้งนี้จะตัดสินใจตามดุลพินิจในแต่ละช่วงเวลาซึ่งก็เป็นแนวทางที่ดูจะสมเหตุผลแต่ก็ยังเหลือคำถามว่าหากการทูตและการทหารทำงานต่างคนต่างไปใครจะเป็นผู้ควบคุมภาพรวมของนโยบายชายแดนนี้ คุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจของรัฐบาลในครั้งนี้การให้กองทัพมีอำนาจเต็มที่หรือการเปิดโอกาสให้ประชาชนตัดสินใจผ่านประชามติเป็นทางเลือกที่เหมาะสมหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง